ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธนะพี่น้อง วันพุธที่สิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออก เก้าสามเก้า สามหนึ่งแปด ครับเลขล่างก็ออก เก้าสามนะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนคนริมทางพี่น้อง นะครับวันพุธที่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง เจ็ดกับแปดกับมาแปดนะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวเน้นพร้อมพี่น้องเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าเลขออกหนึ่งแปดพี่น้อง เข้าตัวกลับนะพี่น้องเนาะ เอาเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับ มาไปเบิ้งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เตรียมมึงในโทรศัพท์คนเด้อ ครับเจ็ดกับแปดพี่น้อง ครับชุดวินพี่น้อง หกเจ็ดแปด หนึ่งสองสาม ครับ ชุดวินพี่น้อง ครับส่วนจับคู่แล้วพี่น้องเนาะ เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับ ครับนี่คือชุดเน้นนะพี่น้องเด้อ วันนี้ชุดล่องนะครับ ลอง หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับ ครับเอามักตัวใดก็จะลืมกลับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันศุกร์ที่สิบสามธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ครับจุดวิ่นเพิ่นกับหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนล่องนะพี่น้องเด้อหกหนึ่งหกสองหกสามนะพี่น้องเนาะ อ่ะมักสอบประเด็นก็คือโปรแกรมมานะพี่น้องอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้โปรแกรม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม